สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน คุณเคยจินตนาการถึงชีวิตวัยทำงานในยุคที่อินเทอร์เน็ตยังเป็นเรื่องใหม่ โทรศัพท์มือถือเป็นของหรูหรา และทุกอย่างถูกเก็บไว้ในที่ที่เรียกว่าลิ้นชักไหมครับ ช่องเสียงสะท้อนน้ำ ช่องที่สะท้อนทุกแง่มุมของชีวิตวัยทำงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็ก เรื่องใหญ่ หรือเรื่องที่ชวนให้ปวดหัว แต่นำมาเล่าขำๆแบบมีสาระ วันนี้ผมลุงเสียงสะท้อน หรือจะเรียกว่าคนแก่ย้อนยุค ก็ไม่ผิดอะไร จะพาทุกท่านดำดิ่งสู่โลกแห่งออฟฟิศในยุค เก้าสิบ ที่เต็มไปด้วยความคลาสสิก ความฮา และความวายป่วง กับสิ่งประดิษฐ์ที่เรียกว่าลิ้นชักเก็บเอกสาร ซึ่งถือเป็นหัวใจหลักของทุกสำนักงานในยุคนั้นเลยก็ว่าได้ ใครที่เกิดทันก็มาพยักหน้างึกๆว่าจริง ส่วนใครที่เกิดไม่ทัน เตรียมอ้าปากค้างกับโลกที่แตกต่างโดยสิ้นเชิงครับ ถ้าคุณคิดว่าชีวิตการทำงานของคุณตอนนี้มันยุ่งเหยิง ลองมาดูสิครับว่ายุค เก้าสิบ เขาสาหัสแค่ไหน แล้วจะรู้ว่าลิ้นชักเนี่ยแหละ คือตัวการสำคัญ เรื่องมันมีอยู่ว่า คุณสมชาย หัวหน้าแผนก ที่เชื่อมั่นในระบบลิ้นชัก เหนือสิ่งอื่นใด เขามีลิ้นชักเก็บเอกสารส่วนตัวอยู่สามลิ้นชักที่โต๊ะทำงาน ซึ่งแต่ละลิ้นชักนั้นก็มีภาระหน้าที่ที่ต่างกันไป ลิ้นชักที่หนึ่งเป็นลิ้นชักสำหรับเก็บเอกสารสำคัญเร่งด่วน ที่ต้องหยิบใช้ตลอดเวลา คุณสมชายจะบอกเสมอว่า ลิ้นชักนี่น่ะสำคัญที่สุดนะโว้ย ใครแตะต้องถือว่าลบหลู่ วันหนึ่ง คุณสมชายได้มอบหมายงานด่วนให้น้องปุกกี้ พนักงานใหม่ใสซื่อ ผู้เพิ่งจบจากรั้วมหาวิทยาลัย ที่ยังไม่ประสีประสาเรื่องการจัดเก็บเอกสารแบบโบราณ ตามสไตล์คุณสมชาย คุณสมชายสั่งเสียงเข้มว่า ปุกกี้ นี่นะเอกสารด่วนมาก เอาไปเก็บไว้ในลิ้นชักที่หนึ่งของลุงนะ แล้วพรุ่งนี้เช้าเอามาให้ลุงก่อนเลย น้องปุกกี้รับคำสั่งอย่างแข็งขัน พร้อมกับแอบสงสัยในใจ ทำไมไม่ใช้คอมพิวเตอร์เก็บนะ ลุงแก่แล้วงงหรือเปล่าเนี่ย น้องปุกกี้ผู้ไม่เคยสัมผัสกับความคลาสสิกของระบบจัดเก็บเอกสารแบบลิ้นชักมาก่อน เธอเติบโตมาในยุคที่คอมพิวเตอร์ครองเมือง อินเทอร์เน็ตกำลังเบ่งบาน การจัดเก็บข้อมูลทั้งหมดอยู่ในโฟลเดอร์ดิจิตัล เธอเห็นเอกสารที่คุณสมชายให้มาเป็นปึก เธอก็คิดในใจว่า โอ๊ยตายแล้วกระดาษเยอะขนาดนี้จะหาเจอได้ไงเนี่ย ด้วยความที่น้องปุกกี้เป็นคนหัวสมัยใหม่ เธอจึงคิดค้นระบบจัดเก็บเอกสารของตัวเอง โดยการนำเอกสารไปจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบตามตัวอักษร และแยกประเภทอย่างละเอียดในลิ้นชักที่หนึ่งของคุณสมชาย ไม่ได้คิดเลยว่าการจัดเรียงในแบบของเธอนั้น มันขัดกับระบบเหมารวมของคุณสมชายโดยสิ้นเชิง เธอบรรจงเรียงเอกสารทีละหน้า พับเก็บอย่างสวยงาม จัดหมวดหมู่เป็นอย่างดี เพราะเธอคิดว่าถ้าจัดระเบียบแบบนี้ ลุงสมชายคงต้องชอบแน่ ๆ เลย เธอภูมิใจในผลงานของเธอมาก เพราะเธอคิดว่าเธอได้อัปเกรดระบบจัดเก็บเอกสารแบบเก่าๆ ให้เป็นระบบใหม่ที่ทันสมัยขึ้น รุ่งเช้าวันต่อมา คุณสมชายมาทำงานแต่เช้าตรู่ด้วยความเร่งรีบ เขาตั้งใจจะหยิบเอกสารที่ให้น้องปุกกี้เก็บไว้ในลิ้นชักที่หนึ่ง เพื่อนำไปประชุมกับผู้บริหาร เขาเปิดลิ้นชักออกด้วยความมั่นใจ แต่แล้วเขาก็ต้องตะลึงพรึงเพริด เอกสารที่เคยถูกกองรวมกันอย่างไม่เป็นระเบียบตามสไตล์ของเขา บัดนี้มันถูกจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย สวยงามราวกับนิตยสาร เขาพยายามมองหาเอกสารที่ต้องการ แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ เขาจำได้แค่ว่ามันอยู่ตรงไหนคร่าวๆ เท่านั้นเอง เพราะปกติเขาจะจำจากกองเอกสารที่ยับยุยี่ คุณสมชายหน้าซีดเผือด เหงื่อแตกพลัก เขาพยายามพลิกเอกสารดูทีละหน้าด้วยความรวดเร็ว หวังว่าจะเจอเอกสารที่ต้องการ แต่ยิ่งหาก็ยิ่งไม่เจอ เขากรีดร้องในใจ นี่มันเวรกรรมอะไรของฉันเนี่ย เขาไม่รู้เลยว่าการจัดระเบียบของน้องปุกกี้ มันทำให้ระบบความจำในแบบแผนของเขา พังพินาศไปหมดสิ้น คุณสมชายเริ่มมีอาการกระวนกระวาย เขาแทบจะร้องไห้ออกมา เขานึกถึงคำพูดของน้องปุ๊กกี้ที่พูดไว้เมื่อวานว่า ปุ๊กกี้จัดเก็บอย่างเป็นระเบียบเลยคะลุง เขาอยากจะย้อนเวลาไปกรอกหูตัวเองว่า อย่าให้เธอจัด เธอทำลายความมั่นคงของชีวิตลุง คุณสมชายเริ่มดึงเอกสารออกจากลิ้นชักอย่างบ้าคลั่ง หวังว่าจะเจอเอกสารที่ต้องการ เขาสาบานได้เลยว่าเอกสารฉบับนี้สำคัญมาก แล้วมันหายไปไหนไม่ได้ เขาเริ่มพลิกดูเอกสารที่กองอยู่บนโต๊ะ ที่ตอนนี้กลายเป็นภูเขาเอกสารขนาดย่อมๆ เขาพึมพำกับตัวเองว่า นี่มันอะไรกันเนี่ย เอกสารสำคัญมันจะหายไปได้ยังไง งานเข้าแล้วฉัน เขาเริ่มคิดถึงการประชุมที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า และเขาต้องนำเสนอเอกสารชิ้นนี้ให้ได้ เขาหยิบโทรศัพท์ตั้งโต๊ะขึ้นมา พยายามโทรหาน้องปุ๊กกี้ แต่เธอกลับลาป่วยในวันนี้ คุณสมชายถึงกับทรุดลงกับพื้นด้วยความสิ้นหวัง ในที่สุด คุณสมชายก็ต้องยอมแพ้ เขาไปประชุมโดยไม่มีเอกสารชิ้นสำคัญนั้น เขาถูกผู้บริหารตำหนิอย่างหนัก ถึงขนาดโดนสั่งให้เขียนรายงานชี้แจง เขาเดินกลับมาที่โต๊ะทำงานด้วยความผิดหวัง มองกองเอกสารที่กระจัดกระจายอยู่เต็มพื้น และหันไปมองลิ้นชักที่หนึ่ง ที่ยังคงเรียบร้อยสวยงามอย่างเป็นระเบียบ ราวกับเยาะเย้ยเขา เขานั่งลงบนพื้นอย่างหมดอาลัยตายอยาก ในมือเขายังคงกำแผ่นฟลอปปี้ดิสก์อันเล็กๆ ที่ไม่รู้ว่าจะใช้ทำอะไรได้อีกแล้ว เขาพึมพำกับตัวเองว่าความเรียบร้อยมันก็ดีอยู่หรอกนะ แต่บางทีมันก็ไม่ได้ช่วยให้ชีวิตเราง่ายขึ้นเลย เขาคิดถึงชีวิตในยุคก่อนทุกๆอย่างมันดูง่ายดายกว่านี้ แม้จะวุ่นวาย แต่เขาก็จำตำแหน่งของทุกสิ่งได้อย่างแม่นยำด้วยระบบของเขาเอง สองวันต่อมา น้องไม้ พนักงานฝึกงาน Gen Z คนใหม่เข้ามา เธอเห็นคุณสมชายนั่งหน้าโหงง่อยอยู่กับกองเอกสาร เธอก็เลยเดินเข้าไปทักทาย ลุงสมชายคะ ทำไมถึงมานั่งเศร้าอยู่ตรงนี้คะ คุณสมชายก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้น้องไม้ฟังอย่างหมดเปลือก น้องไม้ฟังจบ ก็อมยิ้มแล้วบอกว่า โถลุงคะเรื่องแค่นี้เอง หนูช่วยลุงได้ คุณสมชายมองหน้าน้องไม้อย่างไม่เชื่อสายตา จริงเหรอ จะช่วยได้ยังไง น้องไม้ยิ้มกว้างแล้วหยิบสมาร์ทโฟนของเธอขึ้นมา แล้วบอกว่า ลุงคะ ยุคนี้เราใช้เทคโนโลยีค่ะ ถ่ายรูปเก็บไว้สิคะ คุณสมชายตาโต ถ่ายรูป น้องไม้หัวเราะคิกคัก ค่ะ ถ่ายรูปทุกหน้าของเอกสาร แล้วเก็บไว้ในโฟลเดอร์ในคอมพิวเตอร์ หรือจะอัปโหลดขึ้นคลาวด์ก็ได้ เวลาจะหาอะไรก็แค่ search ชื่อไฟล์ ง่ายกว่าลิ้นชักเป็นร้อยเท่าเลยค่ะลุง คุณสมชายอึ้งไปครู่หนึ่ง เขามองสมาร์ทโฟนในมือน้องไม้ แล้วก็มองกองเอกสารที่ยุ่งเหยิงบนพื้น เขาไม่เคยคิดว่าจะมีวิธีที่ง่ายดายขนาดนี้ คุณสมชายตัดสินใจลองทำตามคำแนะนำของน้องไม้ เขาใช้เวลาช่วงบ่ายวันนั้น นั่งสแกนเอกสารสำคัญทั้งหมดของเขา แล้วจัดเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ โดยมีน้องใหม่คอยให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด ลุงคะ เวลาตั้งชื่อไฟล์ต้องตั้งให้สื่อความหมายนะคะ จะได้หาง่ายๆ น้องใหม่สอน แล้วถ้าจะให้ดี อัปโหลดขึ้นคลาวด์ไว้ด้วยนะคะลุง ถ้าคอมพิวเตอร์พัง เอกสารเราจะได้ไม่หาย คุณสมชายรู้สึกเหมือนโลกของเขาเปิดกว้างขึ้น เขาไม่เคยคิดเลยว่าเทคโนโลยีจะช่วยให้ชีวิตเขาง่ายขึ้นได้ขนาดนี้ เขาค่อยๆเรียนรู้การใช้งานโปรแกรมต่างๆ ที่น้องใหม่สอน การคลิกเมาส์แต่ละครั้งเหมือนเป็นการเปิดประตูสู่โลกใหม่ ที่เขามองข้ามไปนานแสนนาน เขามองไปที่ลิ้นชักเก็บเอกสารที่ตอนนี้ว่างเปล่า เขานึกถึงความวุ่นวายที่ผ่านมา แล้วก็อดหัวเราะในใจไม่ได้ นี่แหละนะ ชีวิตคนทำงานในยุคเปลี่ยนผ่าน เทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาเปลี่ยนแปลงทุกอย่างจริง ๆ หลายเดือนผ่านไป คุณสมชายกลายเป็นคนใหม่ เขากลายเป็นหัวหน้าแผนกที่ทันสมัยที่สุด เขาสามารถหาเอกสารที่ต้องการได้ภายในเวลาไม่กี่วินาที ไม่ต้องปวดหัวกับการค้นหาในลิ้นชักอีกต่อไป ทุกการประชุม เขาสามารถดึงข้อมูลขึ้นมานำเสนอได้อย่างรวดเร็ว ทำให้เขาได้รับคำชมจากผู้บริหารอยู่เสมอ ลิ้นชักเก็บเอกสารที่เคยเป็นแหล่งรวมความปวดหัวของเขา ตอนนี้มันกลายเป็นแค่ที่เก็บปากกา และสมุดโน้ตธรรมดาธรรมดาไปแล้ว คุณสมชายมักจะนั่งมองลิ้นชักที่ว่างเปล่า แล้วก็ยิ้มให้ตัวเอง เขานึกถึงน้องปุ๊กกี้และน้องไมค์ที่เป็นเหมือนตัวแทนของยุคสมัยที่แตกต่างกัน เขาเข้าใจแล้วว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับ และบางครั้งความวุ่นวายที่เรามองว่าเป็นปัญหา มันก็อาจจะนำไปสู่การเรียนรู้ และสิ่งที่ดีกว่าเสมอ การปรับตัวคือสิ่งสำคัญที่สุดในโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็ว เช่นนี้ เรื่องราวของต้นและนางฟ้าปีกหักสอนอะไรเราหลายอย่างเลยครับ อย่างแรกเลยคือความไม่แน่นอนคือความแน่นอนครับ ไม่ว่าเราจะวางแผนมาดีแค่ไหน ชีวิตก็มักจะมีเซอร์ไพรส์เสมอ อย่างที่สองคือความสามารถในการปรับตัวครับ เมื่อเจอกับปัญหาที่ไม่คาดฝัน เราต้องตั้งสติและหาทางออกให้เร็วที่สุด เหมือนที่ต้นพยายามใช้ iPad แก้ปัญหา และสุดท้ายคือไก่และยอมรับโชคชะตาครับ บางครั้งสิ่งที่เราวางแผนไว้ มันอาจจะไม่เป็นไปตามนั้น ไม่ใช่เพราะเราไม่เก่งหรือไม่พยายาม แต่มันอาจจะมีเหตุผลบางอย่าง ที่ทำให้มันเป็นไปในอีกทางหนึ่ง เหมือนปีกนางฟ้าที่หักไป แต่กลับทำให้เธอได้เรียนรู้ที่จะบินในแบบที่ต่างออกไป และแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมต้นบอกผมว่า ตอนนี้เขาไม่ได้ยึดติดกับการวางแผนที่เป๊ะวออีกต่อไปแล้วเขามีความยืดหยุ่นมากขึ้น และพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เข้าใจแล้วว่าชีวิตมันไม่ได้ราบรื่นไปซะทุกอย่าง และนั่นแหละคือเสน่ห์ของมันที่ทำให้เราได้เรียนรู้และเติบโตอยู่เสมอ วันนี้ผมเลยอยากจะบอกทุกคนว่า อย่าไปยึดติดกับแผนการที่วางไว้มากเกินไป ลองเปิดใจรับสิ่งที่ไม่คาดฝันดูบ้าง บางทีมันอาจจะนำพาเราไปสู่สิ่งที่ดีกว่าที่เราเคยฝันไว้ ก็เป็นได้ครับ